อยากรู้ไหมคะว่าแอร์โฮสเตสต้องบินกี่ปีกว่าจะได้ขึ้นเป็นหัวหน้าลูกเรือ สวัสดีค่ะ น้องๆทุกคนกลับมาพบกับพี่จูนนะคะที่ช่อง Junie The High Flyer นะคะ วันนี้พี่จูนมาพร้อมกับคำถามที่ว่า แอร์โฮสเตสต้องบินนานแค่ไหนต้องบินกี่ปีนะคะ กว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นหัวหน้าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะคะ หรือที่เรียกกันว่า Purser นะคะ แต่ว่าสายการบินพี่จูนเนี่ยเรียกตำแหน่งนี้ว่า Senior Cabin Crew นะคะ หัวหน้าลูกเรือนะคะ หรือว่าหัวหน้าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนี้ต้องมีการสะสมประสบการณ์การทำงานนะคะ สะสมชั่วโมงบินกว่าจะได้ขึ้นมานะคะ การขึ้นมาก็ไม่ใช่ง่าย ๆ ต้องมีการฟาดฟันแย่งชิงตำแหน่งนี้มานะคะ เพราะว่ามีคนสมัคร เยอะมากจริงๆ เหมือนอารมณ์แบบว่ากว่าจะไปสมัครเข้ามาเป็นแอร์โฮสเตสได้เนี่ย กว่าจะได้เข้ามาเป็นลูกเรือนะคะ พอเข้ามาเป็นลูกเรือปุ๊บได้มาบินปุ๊บ ก็ต้องสะสมประสบการณ์ก่อน แล้วก็ต้องไปสอบแข่งขันกันอีกกว่าจะได้ขึ้นเป็นหัวหน้าลูกเรือเนี่ย โอ้โห ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้ค่ะ แต่ละสายการบินเนี่ยก็มีตำแหน่งหัวหน้าแตกต่างกันไปนะคะ บางสายการบินที่เขาบิน full service ใช้เครื่องบินลำใหญ่ก็จะมีลูกเรือจำนวนเยอะๆนะคะ ใน flight อาจจะมีแบบ 10 กว่าคน 20 คนเลยก็มีนะคะ แล้วทีเนี้ยในลำนั้นก็อาจจะมีตำแหน่งหัวหน้าไล่ๆกันขึ้นไปสูงขึ้นไปแต่ละลำดับนะคะ แต่ว่าเครื่องบินของสายการบินพี่จูนเนี่ยด้วยความที่บินแค่ Airbus 320 รุ่น 200 นะคะ ก็เป็นเครื่องบินขนาดแค่ประมาณ 180 ที่นั่งนะคะ เพราะฉะนั้นใน flight เนี่ยก็จะมีลูกเรือแค่ 4 คน มีหัวหน้า 1 คนนะคะ แล้วก็มี normal 3 คนนะคะ ก็คือหัวหน้า 1 คนอย่างพี่จูนเนี่ยเป็นหัวหน้าลูกเรือนะคะทำตำแหน่งหัวหน้าก็จะดูแลน้องๆอีก 3 คนใน flight นะคะ ตำแหน่งลูกเรือทั่วไปนะคะ หรือว่า normal crew เขาก็อยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นมาเป็นหัวหน้าบ้างเหมือนกันนะคะ การที่จะได้เข้ามาเป็นหัวหน้าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะคะ ได้เลื่อนขั้นขึ้นมาเนี่ยก็ต้องมีการสอบนะคะ ต้องมีการสะสมประสบการณ์ทำงานสะสมชั่วโมงบิน ตามกฎของสายการบินพี่จูนเนี่ยก็ระบุไว้ว่าคนที่จะได้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าลูกเรือได้จะต้องมีชั่วโมงบิน อย่างต่ำนะคะ 1,500 ชั่วโมง ถึงจะมีสิทธิ์ไปสมัครเป็นหัวหน้าพนักงานต้อนรับค่ะ แต่ว่ามีแค่สิทธิ์ไปสมัครสอบนะคะ ต้องไปสอบข้อเขียนสอบสัมภาษณ์อะไรอีก ไม่ใช่ว่าพอครบ 1,500 ชั่วโมงปุ๊บ แล้วจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นทันทีมันไม่ใช่นะคะ คือเราต้องมีการสะสมก่อน เอาชั่วโมงให้ครบก่อน แล้วก็ต้องไปสอบอีกนะคะ สอบข้อเขียนสอบสัมภาษณ์ ต้องฝ่าฟันแข่งกับคนอีกหลายร้อยคนนะคะ ตอนนี้ ในสายการบินพี่จูนเนี่ยมีลูกเรือ normal crew เนี่ยนะคะลูกเรือทั่วไปลูกเรือปกติเนี่ย ประมาณ 700-800 คนเลย แล้วคิดดูว่าคนที่ผ่านเกณฑ์คนที่เขามีสิทธิ์ที่จะสมัครมีสิทธิ์ที่จะสอบข้อเขียนสอบสัมภาษณ์เนี่ยมีกี่คนโอ้โหหลายร้อยคน ใครๆก็อยากขึ้นเป็นหัวหน้านะคะ มันได้เลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนเงินเดือนด้วยอะไรหลายๆอย่าง ทีนี้ก็ต้องแข่งกันอีกว่าใครจะได้เป็นเอาละค่ะน้องๆ กลับมาคำถามเดิมของเราดีกว่าว่าต้องบินนานแค่ไหนกว่าจะได้ขึ้นเป็นหัวหน้าลูกเรือนะคะ การที่จะบินให้ครบ 1,500 ชั่วโมงเนี่ย ต้องสะสมประสบการณ์ก่อนนะคะ สะสมระยะเวลาการทำงาน แต่ละคนจะมีชั่วโมงบินประมาณ 70-80 ชั่วโมง ใน 1 ปีก็จะ บินประมาณไม่เกิน 1,000 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ตามกฎกระทรวง ตามกฎของกรมการบินพลเรือนก็จะระบุไว้เลยว่า ลูกเรือแต่ละคนต้องบินไม่เกิน 1,000 ชั่วโมงต่อปี ใช้กฎเดียวกับนักบินเลยนะคะ นักบินก็เช่นกันค่ะ เขาจะต้องสะสมชั่วโมงบินนะคะ แล้วก็กว่าจะได้ขึ้นเป็นกัปตันต้องบินกี่ชั่วโมงอะไรก็ว่าไป แล้วชั่วโมงบินเนี่ยต้องไม่เกิน 1,000 ชั่วโมงต่อปี เช่นกัน ลูกเรือก็เหมือนกันนะคะ ก็จะกำหนดไว้เพราะว่ามันมีเรื่องสุขภาพด้วย เรื่องความเหนื่อยล้า เรื่องการทำงานอาจจะทำให้เป็นสาเหตุเกิดอุบัติเหตุการบินได้อะไรก็ตามแต่นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องออกกฎมาป้องกันไว้ก่อนนะคะ สรุปเลยก็คือบินปีหนึ่งไม่เกิน 1,000 ชั่วโมง แล้วก็เหลืออีก 500 ชั่วโมง ใช้เวลาอีกประมาณ 6-8 เดือนนะคะ แต่ว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยใช้เวลานะคะรวมๆเลยมันเกือบ2 ปีกว่าจะครบ 1,500 ชั่วโมง เพราะว่าในปีหนึ่งอาจจะมีบางเดือนนะคะ ช่วงหน้าไฮช่วงปลายปีธันวามกรากุมภาอะไรเนี้ยชั่วโมงบินอาจจะเยอะนะคะ อาจจะบินแบบเดือนหนึ่ง90 ชั่วโมง 100 ชั่วโมง เดือนหนึ่งบินแบบ 18-20 วัน เพราะว่า flight มันเพิ่มขึ้นนะคะหรือว่า ในช่วงบางเดือนของปี เช่นช่วงหน้า low หน้าฝนนะคะ flight อาจจะน้อยลง มี flight ที่ cancel บ้างนะคะจำนวนชั่วโมงบินก็น้อยลง บางคนก็อาจจะบินประมาณ 60 ปลายๆ70 กว่าๆ70 ต้นๆอะไรอย่างนี้นะคะ ก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นมันจะถัวเฉลี่ยกันไป หน้า high บินเยอะ หน้า low บินน้อยประมาณ 70 ชั่วโมง ประมาณ 13-15 วันแล้วแต่นะคะ แต่ว่าสรุปเลยก็คือเฉลี่ยเนี่ยต่อเดือนตกประมาณ 80 ชั่วโมงนะคะ คนหนึ่งเนี่ยบินเดือนละประมาณ 80 ชั่วโมง 12 เดือนก็ประมาณ 960 เพราะฉะนั้นกว่าที่จะสะสมเดือนละ 80 ชั่วโมงให้ครบ 1,500 ชั่วโมงเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณ 1 ปี 8 เดือน คือประมาณ 20 เดือนนะคะ
คือประมาณ 20 เดือนนะคะ
แล้วก็บางคนก็อาจจะใช้เวลานานกว่านั้นก็คืออาจจะเกือบ2 ปีเลยมันแล้วแต่ชั่วโมงบินจริงๆ แต่ละเดือนแต่ละคนบินไม่เท่ากัน บางคนอาจจะป่วยเยอะ บางคนอาจจะลาพักร้อนเยอะก็ได้ บางคนอาจจะขยันบินมากนะคะ รับบินเยอะๆ แล้วก็เก็บชั่วโมงได้เยอะก็แล้วแต่คนไปแต่เฉลี่ยแล้วเนี่ยค่ะ ก็ใช้เวลาเกือบ2 ปีนะคะ กว่าชั่วโมงจะครบ 1,500 ชั่วโมงจึงจะมีสิทธิ์เข้าไปสอบนะคะ เป็นหัวหน้าลูกเรือได้ แต่ว่าพอชั่วโมงเราครบแล้วเนี่ย วันไหนที่แบบโอ้ยดีใจจังเลย ชั่วโมงครบ 1,500 ชั่วโมงแล้วโอ้จะได้ไปสมัครเป็นหัวหน้าแล้ว มันไม่ได้ทันทีนะคะ คือว่า ต้องรอก่อนนะคะ ลูกเรือแต่ละคนเนี่ย ต้องรอประกาศจากทางบริษัทก่อน ทางฝ่าย HR นะคะ ภาษาไทยว่าอะไรอะ HR ฝ่ายบุคคล ต้องรอทางฝ่ายบุคคล แจ้งมาก่อนเขาจะส่งเมลมาแจ้งนะคะว่า มีการประกาศรับสมัครหัวหน้าลูกเรือนะคะ พอทางฝ่ายบุคคลแจ้งมาว่าอ๋อตำแหน่งนี้เปิดแล้วว่างแล้วต้องการคนเพิ่มเข้ามาทำในตำแหน่งนี้ คนที่มีสิทธิ์สมัครอะค่ะ คนที่ชั่วโมงบินถึงแล้ว อายุการทำงานถึงแล้ว ก็ถึงจะสามารถไปสมัครได้ บางคนนะคะ ครบละโอ้1,500 ชั่วโมงบินมา 2 ปีละ แต่ว่ากว่าจะเปิดรับสมัครอีกรอบนึงก็ต้องรอปีหน้าเลย รอปีนู้นเลย บินบางทีบินมา 3-4 ปีแล้วยังไม่เปิดรับสมัครก็มีนะคะ เพราะว่าคนมันพอไม่ได้ต้องการคนเพิ่ม หรือบางครั้งเนี่ยรอบนึงอ่ะเขาเปิดรับสมัครไปแล้ว แต่ว่าเขารับเผื่อไว้ รับไว้เยอะๆ อาจจะรับไว้แบบหลายสิบคนเลย แล้วก็เดี๋ยวรอไป train เป็นรอบๆไป เพราะฉะนั้นเขาก็เปิดรับรอบเดียว แล้วก็รอไปอีก 2-3 ปีอาจจะเปิดอีกรอบนึง เพราะฉะนั้นคนที่ชั่วโมงครบแล้วบินมา 2 ปีแล้วอาจจะรอไปอีก 3 ปีก็ได้กว่าจะเปิดอีกรอบสรุปคือบินมา 5 ปีกว่าจะได้สมัครเป็นหัวหน้าลูกเรือก็มีนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นข้อดีคืออย่างน้อยเนี่ยมันได้สั่งสมประสบการณ์การทำงานนะคะ ได้สะสมชั่วโมงบินเยอะๆ ยิ่งมีเคสเยอะ ยิ่งได้เจอคนเยอะ ได้ทำงานกับคนเยอะๆปุ๊บ มันก็มีประสบการณ์มากนะคะ แล้วก็เวลาที่ไปสอบสัมภาษณ์เนี่ย กรรมการถามอะไรเราก็ตอบได้เพราะเราประสบการณ์เยอะ ถามเคสอะไรมาเราก็ตอบได้ดีลกับคนนั้นเป็นยังไง คนนี้เป็นยังไง ตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้ทำงานด้วยกันเป็นยังไงบ้าง เราก็ตอบได้เพราะเราทำมาหมดแล้ว เคยเป็นมาหมดแล้ว เจอมาเยอะแล้ว แล้วก็อธิบายไปตามประสบการณ์การทำงานของเรานะคะ วุฒิภาวะก็พร้อมนะคะ อารมณ์ก็พร้อม ทุกอย่างก็พร้อม พร้อมที่จะขึ้นเป็นหัวหน้าลูกเรือค่ะ แล้วการสอบเป็นหัวหน้าลูกเรือนะคะ ก็กว่าจะสอบได้อีกนะคะ process ในการสมัครสอบเนี่ยมันก็ใช้เวลากินระยะเวลาหลายหลายเดือนเหมือนกัน กว่าจะเขาจะประกาศนะคะ ประกาศเปิดรับสมัคร กว่าจะเริ่มสอบเนี่ยก็ใช้เวลาอีกเป็นเดือนเขาจะส่งเมลมาก่อนว่าเนี่ยจะมีการรับสมัครนะ เดี๋ยวเดือนหน้าจะมีการเริ่มสอบแล้วนะ ก็ใช้เวลาให้เวลาคนเตรียมตัวอ่านหนังสือค่ะ เพราะว่ามันต้องสอบทั้งข้อเขียนและสัมภาษณ์ ก็ใช้เวลาเตรียมตัวอีกเป็นเดือน กว่า process จะเสร็จปุ๊บ ใช้เวลาอีก 2-3 เดือน เพราะว่าคนสมัครเยอะกรรมการก็มีแค่ ไม่กี่คนไม่ถึง 10 คนกรรมการเนี่ยค่ะก็กว่าจะสัมภาษณ์ครบทุกคนหลายร้อยคน คนไหนสอบข้อเขียนผ่านก็มีสิทธิ์ไปสอบสัมภาษณ์ กว่าจะเลือกว่าใคร qualify ว่าใครผ่านว่าใครมีคุณสมบัติพร้อมกว่าจะได้มาเป็นอีก แล้วพอรู้ผลแล้วว่าสอบผ่านแล้วก็ไม่ได้ขึ้นทันทีนะคะ ต้องไป train อีก รอไป train แล้วไป train ก็ที่มาเลเซียนู่นไป train อีกอาทิตย์ 2 อาทิตย์กลับมาบิน SNY ก็คือต้องมามี flight train อีกนะคะ ก็มาบินบนเครื่องอีก ประมาณสัปดาห์หนึ่งใช้เวลานานมากค่ะ ก็คือกิน process ทั้งหมดนะคะ 6 เดือน พี่จูนว่าต้องมี 6 เดือนนะ กว่าจะได้ขึ้นเป็นหัวหน้า <laughs> กว่าจะสอบ กว่าจะไป train กว่าจะนู่นนี่นั่น คือใช้เวลานานมาก บางคนเนี่ยค่ะ รอรอบการ train อะ หลายเดือนเลย บางคนรอเป็นปี เพราะต้องรอรอบก่อนหน้าเนี่ย train เสร็จก่อน แล้วก็อีกรอบนึงไป train แล้วเขาก็ไม่ได้ส่งไป train ติดๆกันทุก week ทุกเดือนนะคะ ก็ต้องรอเป็นรอบๆไป สรุปแล้วถ้าโชคดีได้ไป train เร็วก็อาจจะได้ขึ้นเป็นหัวหน้าลูกเรือภายใน 2-3 ปีนะคะ ก็คืออันนี้คือเวลาขั้นต่ำที่สุดน้อยที่สุดนะ เฉลี่ยคือประมาณ 2 ปีอ่ะ2ปีกว่าๆ2ปีครึ่งเนี่ยอาจได้เป็นหัวหน้าลูกเรือแล้ว แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ใช้เวลานานกว่านั้น บินกันมา 3-5 ปีทั้งนั้นกว่าจะขึ้นมาเป็นหัวหน้าลูกเรือ พี่จูนเนี่ยก็บินมา 5 ปีกว่าจะขึ้นเป็นหัวหน้าเหมือนกันนะคะ มันพร้อมแล้วแหละทุกอย่างมันสุกงอมประสบการณ์ทุกอย่างมันพร้อมแล้วว่าเราสามารถดีลได้มีเคสอะไรเราก็สามารถแก้ปัญหาได้จัดการได้เรานิ่งได้นะคะ มีสติในการทำงานไม่ลกไม่ลน เพราะถ้าประสบการณ์ไม่เพียงพอก็อาจจะไม่สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ก็เป็นได้นะคะ นี่แหละค่ะ กว่าจะได้เป็นหัวหน้าลูกเรือไม่ง่ายเลยใช่ไหมคะ สมัครเป็นแอร์เข้ามาแล้วนะคะ ได้เป็นแอร์โฮสเตสเข้ามาแล้ว กว่าจะได้ขึ้นเป็นหัวหน้าแอร์อีก เราต้องพร้อมจริงๆค่ะ อาชีพนี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะคะ ไว้พบกับพี่จูนใหม่ได้คลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย